ล่าสุดพี่น้องคะบอสนกพงศกรค่ะออกมาโพสต์ค่ะเว้าถึงลูกสาวน้องอ๊ะอายสกุณาพรแบบนี้เลยค่ะ อีพอน้ำตาสิไหลได้ลูกสาวเทิงเก่ง เก่งคัก ยี่สิบเอ็ด ล่าสุดพี่น้องคะบอสนกพงศกรค่ะได้โพสต์นะคะพูดถึงลูกสาวน้องอ๊ะอายสกุณาพรแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะได้เข้ามาอยู่กับบอสนกพงศกรค่ะหลายสิ่งอย่างกับเปลี่ยนแปลงไป ปรับเปลี่ยนจากที่เป็นอยู่ มีอีหยังหลายอย่างที่ดีขึ้นนะคะพี่น้องตามที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนได้เบิ่งได้เห็นมากค่ะกระแสเสียงวิหคคือปังขึ้นมากๆสำหรับได้น้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาอยู่ในวงเสียงวิหคพี่น้องคะสิ่งที่ปลาบปลื้มใจนั่นก็คือ พ่อจ๋าหรือบอสนกพงศกรค่ะ ปลื้มแห้งดีใจแห้งทีได้ลูกสาวผู้นี้เข้ามาอ่าอยู่ใน วงเสียงวิหคหรือว่าเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะการที่ว่า คนเฮาค่ะถ้าเชื่อในเรื่องบุญวาสนาแล้ว กะสิมองเห็นเลยว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วบอสนกพงศกรเพิ่นก็เคยเว้าอยู่พี่น้องว่าตั้งแต่ใดอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาอยู่ใน ครอบครัวเสียงวิหค มีหลายอย่างที่บ่สามารถ สิเว้าออกมาเป็นคำเว้าได้นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความ สิ่งที่ดีๆที่มีขึ้น ใน อ่าสิ่งดีๆที่มีขึ้นกับครอบครัวเสียงวิหคค่ะพี่น้องค่ะแล้วมื้อนี้ค่ะยายศรีจะมาเว้าถึง พ่อจ๋าพงศกรค่ะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวเพิ่นแบบนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าอีพอน้ำตาไหลเลยได้ลูกสาวเก่งคักว่าซั่นพี่น้องยี่สิบเอ็ดฟังพร้อมกันทั่วประเทศครับว่าซั่นค่ะนี่คือความที่พ่อจ๋าเพิ่นได้เว้าถึงลูกสาวน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะแล้วพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายศรีจะมาเว้าถึง แปลกก็ได้อะถือว่าเป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ของสองวันที่ผ่านมาไม่ใช่ของเมื่อวานนะคะของสองวันที่ผ่านมาตอนไปทำการแสดงนะคะได้มี อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกหรือว่าแล้วแต่มุมมองอีกหรือพี่น้องจะมองว่าเป็นความบังเอิญมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนพี่น้องขา มีสักกุณาน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง บินไปลงตรงซุ้มของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องแปลกหรือเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องอีหยังที่แบบ ขนลุกคือกันเด้พี่น้อง หลังจากน้องถ่าย เอ็ม วี เพลงเสร็จ ไปทำการแสดงเป็นคืนที่สอง ค่ะได้มีนกน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง ได้บินไปลงตรงเต็นท์ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นอย่างยายสิทธิ์จังเอามาโยงใส่กันนี่แหละพี่น้องมันเป็นเรื่องที่ เหลือเสือไหมพี่น้องมีอะไรขึ้นเหลือเสือมากสำหรับเด็กน้อยคนนี้ที่ มีปาฏิหาริย์ขึ้นเรื่อยๆอ่ะสำหรับนกตัวนี้คันคนมองเป็นเรื่องแบบว่า อ่าเรื่องธรรมดากะ กะบ่เป็นหยังพี่น้องถ้าถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นไม่ได้โดยง่าย ยายสิทธิ์มองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนแล้วนกตัวนี้อ่ะพี่น้องบินมาเกาะแล้วคนหลายๆนะพี่น้องแกว่าเสียงดนตรีเสียงอ่า เพิ่นเสียเล่นเวทหมอลำเนาะพี่น้องแกว่าเสียงอีหยังแหน่จักคนแหน่แต่สกุณาตัวนั้นไม่ได้บินหนีไปไหนเลยพี่น้องคะยังคงเกาะอยู่ตรงเต็นท์ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรถือว่าเป็นเรื่องแปลกอ่ะ ส่วนตัวยายเองยายถือว่าเป็นเรื่องแปลกและก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่ได้ง่ายๆไหมโยงเข้าไปถึงเรื่องที่บอสนกพูดว่า มีหลายอย่างที่เราไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเชื่อมั่นว่าเด็กน้อยคนนี้มีอีหยังในโตเขาอีกมากมายพี่น้องคะที่ที่บ่ค่อนได้แสดงออกมาให้เฮาได้เห็นนะคะค่ะพี่น้องคะแล้วที่สิ่งที่สำคัญสิ่งที่อ่าอยู่ในโตน้องมาตลอดนะคะคือน้ำใจอันดีงามของอ๊ะอายสกุณาพรเด็กคนนี้เป็นคนมีน้ำใจ งามแห้งพี่น้องเป็นคนที่มีใจเพื่อแผ่แก่คนรอบข้างเป็นผู้ให้เป็นผู้รู้จักแบ่งปัน ค่ะถ้าเฮาจะโยงมาถึงใส่พอเพิ่นก็มีอุปนิสัยคล้ายคลึงกับ พ่อจ๋าพงศกร เพราะว่า พ่อจ๋าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ให้ มักให้ได้ให้แล้วมีความสุขพี่น้องถึงแม้ว่าบางครั้งที่ให้ไป ผลของ ผลที่ได้กลับกลับมาบางครั้งก็เป็นอีหยังที่แบบทำให้เฮา จิตใจห่อเหี่ยวน่ะพี่น้องแต่ก็ไม่หยุดยั้งอยู่แค่นั้นยังเดินหน้าทำความดีตลอดไปนี่คือ น้ำใจหรือว่าอ่าความมุ่งมั่นในการที่จะทำความดีของพ่อจ๋าพงศกรค่ะพี่น้องคะแล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะกลับเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีน้ำใจเป็นผู้ให้ ค่ะเป็นอีหยังที่ค่ายเคียงค่ายเคียงกับพ่อจ๋าพงศกรค่ะพี่น้องคือสรุปเข้ามาโดยง่ายสรุปเข้ามาให้มันฟังสั้นขึ้นก็คือสองคนพ่อลูกเป็นเนื้อนาบุญเป็นอะไรที่ เกิดมาคู่กันพี่น้อง เชื่อมั่นตรงนี้ค่ะ คนเฮาน่ะมีหลายๆอย่างที่เฮาเห็นเนาะค่ะพี่น้อง เห็นที่ว่าบางครั้งน่ะ เขาอาจจะไปเกิดที่อื่น แต่เขาเป็นลูกเราแต่เขาไปเกิดที่อื่น แล้วมื้อหนึ่งก็ได้มาบรรได้เวียนมาบรรจบพบเจอไหมพี่น้อง อันนี้ก็มีอยู่เด้พี่น้อง มีแท้แล้วก็มีให้เห็นพร้อมค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์เชื่อมั่นเรื่องเรื่องแบบนี้แหละพี่น้อง เรื่องที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยเป็นเนื้อนาบุญหรือว่าทุกสิ่งอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งอย่างมีที่มา ทุกสิ่งอย่างมีความเป็นมา พี่น้องเชื่อมั่นคือยายสิทธิ์บ่ค่ะสำหรับบอสนกกับน้องอ๊ะอายแล้วนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี คนที่ติดตามมาตลอด จะมองเห็นเป็นทางเดียวกันว่าเขาคือเนื้อนาบุญ เพิ่นสองคนคือเป็นพ่อลูกที่มีบุญวาสนาต่อกันพี่น้องคะถ้าสองคนพ่อลูกเขาอยู่ด้วยกัน แม่แม่หลายคนก็มีความสุข คนที่สร้างความสุขให้คนใดคือคนนั้นมีบุญพี่น้อง เชื่อส่ำนี้ก็พอ เบิ่งง่ายๆส่ำนี้ก็พอพี่น้อง ถ้าสองคนพ่อลูกอยู่ด้วยกัน ความเอิบอิ่มใจความสุขเกิดขึ้นในใจเรา คือสองคนพ่อลูกเขามีบุญแล้ว เขามีบุญที่ทำให้เขามีความสุข แม่นบ่พี่น้องคิดคือยายบ่อันนี้คือเป็นความเชื่อสำหรับตัวยายสิทธิ์เองนะคะ ค่ะพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็ได้ออกมาเว้าถึงพ่อจ๋าพงศกรที่เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงลูกสาวเพิ่นว่าดีใจแฮงภูมิใจแฮงที่ได้ลูกสาวน้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาอยู่นำค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ